กฮอามามาโลน้ำพึน้ำพึ้แต่ไม่มีน้ำพึวันนี้ไม่มีครื่นครื่นไม่มีพี่น้องแย่ ดูเวลค่ะดูเวลน้ำพุไม่มีมันนี่ทะเลไม่มีค t ื a นเย้เอาไปเอาดี n ปเอาดีสุดดูถ่าย o o k ต o u t a ี e เห็นไหม e ด e c a ดวงอาทิตย์บน top ท็อปนั่นน่ะอ่ะอาทิตย์แสงย้องเห็นพอาทิตย์ดีน่าดูเสร็จไหมแต่ว่าแสงมันจะย้อนน่ะแสงย้อนพอาทิตย์เอาเฉลียงเฉลียงสิ That Yeah, uh, I'm Look at the view there, look. Isn't that beautiful as well? Look. Yeah. A long wheel here. I mean, look at that. That's the ride we came there. Sway sway. You know, sway sway. Sway sway. Sway mark. Mm. ใครมีโอกาสมาเที่ยวกันเด้อใครมากทีมา popular place popular place ชาวตกีุรกีคนจีนจะมาที่นี่กันเยอะะเลย every d a